เออคือ ไม่รู้ว่าอยากอยากบ่นอ่ะ ไม่ไม่เคยอัดคลิปเลยนะแต่อยากบ่นนะเนี่ยมีใครเคยนั่งวินไหมอ่ะแบบ มีนั่งวินนั่งวินจากแบบนั่งขาประจำเอ้ยพูดลิ้นพัน นั่งแบบจากหน้าปากซอยไปอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาโบกเรียกทีไรก็ ผมเนี่ยเป็นประเภทที่แบบเอออยากอยากใส่หูฟังแล้วก็นั่งเงียบๆฟังเพลงของผมแบบ ชิลๆว่าวัน นี้แบบแล้วก็นั่งมองทางแล้วก็ อืมชีวิตนี้ ช่างอิสระเหลือเกิน เอ้ยอันนี้เริ่มเพ้อละแต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นที่จะมาคุยหรอกนะ ประเด็นที่จะคุยวันนี้ก็ มีใครเคยนั่งวินไหม เอ้ยเออตกลงนั่งกันแหละก็ต้องนั่งกันแหละ แต่แบบ อย่างผมนี่เหมือนผมเป็นแรงดึงดูดหาวินแบบ วินเถื่อน วินแว้น วินเรื่องมาก วินชวนคุยอะไรเงี้ย ผม ผมรู้สึก ผมรู้สึกแบบว่าโลกโลกนี้ทำไมมัน มันมันช่างมีสีสันจังเลย พูดพูดระหว่างทางแบบไม่ไม่หยุดเลยอะนี่ก็ไม่ไม่ได้อยากฟังหรอกนะ แต่ก็คุยเอออหน่อยละกัน เออแบบชีวิตจะได้มีสีสันหน่อยแบบ เออมีมีใครเคยเจอไหม ผมจะเจอประจำเลย แบบวินก็ไม่รู้ว่าวินวินแท้หรือเปล่า หลังเสื้อเนี่ย ประจำเลย ไม่มีไม่มีบัตรเขาเรียกอะไรนะบัตร บัตรอนุญาตไหมอนุญาตแบบวินวินแท้อะไรเงี้ย วินแท้นี่หายากนะส่วนมากวินแท้นี่จะเป็นพวก เอ่อคนแก่อะไรเงี้ยเออคนแก่ผมผมชอบนั่งวินคนแก่นะ มันดูแบบ ดูปลอดภัยดีไม่ไม่เร็ว แล้วก็ไม่ไม่ช้าปานกลาง ขับชิวๆ ไม่พูดด้วยนะไอ้นี่ดี ใส่หูฟังแบบฟังเพลงมองทางแบบไม่ต้องกลัวอันตราย อืมวินผมว่าวินคนแก่นี่เป็นอะไรที่ สุดสุดยอดมากเลย แบบก็ไม่เชิงแก่แล้วก็วินผู้หญิงด้วยเออไม่รู้ว่าผู้หญิงผมไม่ค่อยนั่งผู้หญิงบ่อยนะสิแต่ว่าคิดว่าผู้หญิงน่าจะ ขับเรียบเรียบร้อยอืมขับช้าๆชิวๆแต่วินผู้หญิงนี่หายากนะอืมแถวบ้านผมมีมีแต่ผู้ชายอ่าแต่ก็ ผมอ่ะแหละเรื่องที่เราจะพูดก็คือผมชอบเจอวินวินเถื่อน แล้วก็แบบ ชอบเจอหลังสามสี่ทุ่มอะไรเงี้ยเออมันนั่งกันเป็นแก๊งแล้วก็ ผมก็ลงจากรถเมล์แล้วก็โบกเรียกกันนะแล้วก็ไปไหนเออผมก็บอกไปไปบ้านครับเออเอ็นเอ็นนี่ฮา เออบ้านบ้านผมอยู่แถวนี้แหละ ผมก็บอกว่า ไปไปนี่ไปที่นี่ครับเออแล้วทีนี้ผมก็นั่งใส่หูฟังแล้วก็ ก็ใส่หูฟังตั้งแต่รถเมล์แล้วแหละลงมาก็โบกเรียกแล้วก็ปิดเสียงแล้วก็ค่อยบอกว่าที่อยู่พอนั่งไปสักพักก็นั่นแหละ เออน้องน้อง อืม น้องว่ารถพี่นี่ ดังดีไหมแรงดีไหมเนี่ยพี่เพิ่งไปเปลี่ยนอะไหล่มาอะไรเขาก็พูดอะไรของเขาเนี่ยแหละผมก็ต้องหยุดหูฟังแล้วก็เออโทษนะครับเมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรนะครับเนี่ยรถพี่เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาเนี่ยแล้วแล้วส่วนมากเบสของรถพวกนี้ก็คือรถรถเวฟร้อยสิบแน่นอน อ่าแล้วก็เปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนผมก็ไม่ค่อยช่ำชองเรื่องรถแต่เขาก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยพี่เนี่ย เปลี่ยนแค่เกียร์สองเกียร์ เขาไม่ได้เรียกว่าพี่อะเขาก็เรียกผมเนี่ยแหละเออแต่แต่เขาเรียกเขาเรียกผมอะผมนะผมเนี่ยที่กำลังเล่าอยู่เนี่ยเรียกว่าพี่เออผมก็ เออไม่รู้ว่ะ แต่เขาก็บอกว่าเกียร์ เนี่ยมีสองเกียร์เองนะแล้วเนี่ยเพิ่งเกียร์หนึ่งแล้วนี่เพิ่งบิดไปนิดเดียวเองนะโอ้บิด ผมโหแบบเฮ้ยนี่นิดเดียวเหรอโอ้โหนี่กูจะบินได้แล้วนะ <laughs> แบบบิดบิดนิดเดียวบิดจริงๆเขาบิดนิดเดียวจริงๆอะรถแม่งปลิวเลยแล้วไอไอเราก็แบบเอ้ยจะปลอดภัยไหมวะเอ้ยแต่แต่ผมก็ ผมก็คิดไว้แล้วแหละว่าแถวแถวบ้านผมเนี่ยมันทางมันซอกซอกแซกแซกซอก <laughs> พูดไม่ถูกทางมันคดเกลียวเกลียวคด เออนั่นแหละมันก็ไม่มีทางยาววิแบบให้ให้บิด เต็มโอ้โห ดีดีแล้วแต่เขาก็บิดเขาก็ขับแบบน่ากลัวนะแบบขับกลางค่ำกลางคืนอะไรเงี้ยไม่รู้ว่ารถจะโผล่มาตอนไหนหรือเปล่าอันนี้ก็บิดแล้วก็หันหลังมาคุยอันเนี่ยพี่เนี่ยผมผมเนี่ยบิดเร็วมากเลยนะเนี่ย นี่นี่นี่ขนาดผมบิดนิดเดียวนะแต่รถอย่างเร็วเลยผมก็แบบโอ้โหนี่อย่างเร็วเหรอเนี่ยนี่มึงบิดนิดเดียวกูจะบินได้แล้วแล้วแบบ ก็หันหันมาคุยแล้วก็หันหันหน้าไปขับรถไอ้เราก็แบบเฮ้ยพี่พี่ตั้งใจขับรถหน่อยพี่ผมผมกลัวนะผมกลัวตายนะผมผมไม่ได้เด็กแว้นนะผมผมไม่ได้มีประกันนะผมผมไม่มีอะไรเลยนะผมผมเชื่อแหละว่ารถพี่ไม่น่ามีประกันนะมีทะเบียนรถก็บุญแล้วแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะแบบขับ โอ้แต่แต่ สิ่งที่อันตรายที่สุดเหรอ
Auto shutdown initiated.
มันคือไอโอ้เสียงหูฟัง เยี่ยมจริงๆ แต่ก็ทางที่อันตรายที่สุดก็พวกรถเยอะๆเนี่ยแล้วก็ยังขับเร็วไอเราก็แบบ เฮ้ยขับเร็วเหรอทำไมต้องขับเร็วด้วยอะ แบบ ขับเร็วมึงรีบไปไหนวะ ฮะบ้านกูไม่ได้หนีไปไหนนี่ แล้วแบบขับอย่างเร็วซอกแซก โอ้ยเราก็นึกว่าจะตายผมนี่ผมพูดจริงนะผมจะตายหลายรอบนะแบบ ซอกแซกแซกซอกแล้วก็แบบขับอย่างเร็วบิดโอ้โห สภาพเหงื่อไหล แล้วก็ ขับเร็วไม่พอพูดมากอีก เนี่ยพี่แล้วก็เออนี่นี่นี่ที่ที่ผมที่ผมเจอบ่อยก็ พวกประเภทอ่า เล่าประวัติประสบการณ์ชีวิต ประสบการณ์ชีวิตดีๆไม่ว่านะแบบเดี๋ยวผมไปตีรันฟันแทงมีดนี่อีโต้เนี่ยอยู่ใต้เบาะผมเนี่ยโอ้โหผมแบบเฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอวะเออจริงแล้วก็เล่าประวัติแบบเด็ก แบบ ใครเคยฟังไหมแบบประวัติแบบ ดำมืดอะไรเงี้ยของพวกเด็ก เอ่อเด็กวิศวะอะไรเงี้ยเอ้ยไม่ใช่วิศวะดิเด็กช่างอะฟอร์มช่างแบบ เนี่ยผมหาเช้ากินค่ำผมแบบต้องต่อสู้สู้รันฟันแทงมึงสู้อะไรวะมึงสู้ใครวะฮะ มึงไปเรียนดิ มึงไปเรียนมึงจะไปสู้ทำไม ฮะแล้วก็หยิบมีดแล้วก็เล่าประวัติเนี่ยผมเนี่ย โอ้โหแต่ก่อนนี่ ใช้เล่นเลยนะอืมอะไรวะใช้เล่นไม่รู้อะ แต่ แต่ผมนี่ก็มีรุ่นพี่นะโอ้รุ่นพี่ผมนี่เติบโตมันไปทำงานกันที่ดีละ เออที่ดีเหรองานอะไรวะ ไม่รู้ดิขายยามั้งไอ้เราก็ไม่รู้ดิ แล้วก็แบบ เออก็เขาทำงานสุจริตก็ดีแล้วนั่งวินนี่ก็สุจริตแล้วแต่ว่าข้างหลังเสื้อมึงไม่มีไม่มีใบนี่กูก็คิดว่าไม่สุจริตแล้วนะ เอ้ยโคตรเถื่อนนี่ไปซื้อชุดจากไหนวะเนี่ยพ่อค้าดำเหรอ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วนะ แต่ก็ อืมขับซิกแซกยังพอว่าชวนคุยยังพอว่าผมเนี่ยอยากนั่งนิ่งๆ อยากนั่งนิ่งๆฟังเพลงชิวๆไม่ต้องกลัวรถเลี้ยวเสาะแสะเสาะแสะ อืม แต่ผมก็ ตั้งแต่ผมรู้จักตั้งแต่เพื่อนแนะนำโบมานี่ โอ้ ชีวิตราบรื่นดีมากเลยจากจากนั่งปากซอยปกตินั่งนั่งปากซอยไปหน้าหน้าปากซอยก็ประมาณ นั่งวินก็ห้าสิบบาทแต่เดี๋ยวนี้เหลือสามสิบสี่สิบโอ้เยี่ยมเยี่ยมแต่โบก็มีประจำ ก็เขาตามโฆษณาบอกว่า มีไม่กี่นาทีก็มาอืมอันนี้ก็จริงนะ โบดีๆเออผม โบนี่ดีนะผมนั่งแบบฟังแล้วก็แบบ เออ เว้ย ฟังเพลงสบายรู้สึกเงียบเหงาว่ะอยาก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 คุยอยากคุยอ่ะเอาอยู่ดีก็อยากคุยแต่แต่ผมก็ไม่ใช่ผมไม่ได้เปิดประโยคแล้วนะแต่ก็นั่งนิ่งไว้ เหมือนเหมือนมันจะชินกับวินแล้วดิ แต่ก็นะ พอนั่งโบ๊ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็รู้สึก อืมสะดวกสบายขึ้นเยอะไม่ต้องเจอ เบนเยนแต่โบก็ใช่ว่าจะ จะจะดีทุกคนนะบางบางครั้งที่ผมนั่งเลยโอ้โหปิดลอย อืมมึงรีบไปไหนวะมึงจะทำรอบงานให้ได้เออเข้าใจแหละทำรอบงานแต่เอ้ยอย่าปลอดภัยนะพี่ พี่ผมจะมีชีวิตต่อพี่ พี่ไม่ต้องขับไวได้ไหมอ่ะถ้าพี่ตายพี่ก็พี่ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วนะเออผมไม่อยากนั่งฟังหรอกนะ อืม แต่ก็ ถือว่าดีถือว่าดีแต่ว่า เนี่ย ที่ที่ผมทำคลิปนี้ก็เพราะที่ผมจะเล่านี่แหละ ผมอะเมื่อวานเจอโบมา โบแบบโบใส่ชุดวินนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไร ผมก็นั่งชิวๆเรื่อยๆโอ้แกบิด ยังโหด บิดแบบบืนบืนบืนเอ้ยมึงรีบไปไหนอะบ้านกูไม่หนีไปไหนนี่แล้วก็บิดแบบบืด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  แล้วมีอยู่ช่วงใกล้ถึงบ้านผมแล้วแหละมันจะมีสี่แยก แล้วทีนี้รถใหญ่เขาหยุดรถให้ผม อ่าแล้ววินเนี่ยมองเหี้ยไม่รู้ก็ เอ้ยมองอะไรก็ไม่รู้นะครับแบบ ขับแล้วก็ชะลออยู่ดีชะลอเขาเขาก็หยุดรถให้เอ้ยมึงไม่ขับวะเออแล้วอยู่ดีก็เงยหน้ามาแล้วก็ขับต่อแล้วผมก็ อืมขอขอบคุณอ่ะแบบผมผมชอบ แบบเวลาใครจอดรถให้ผมผมก็พยักหน้าขอบคุณเขาผมก็พยักหน้าขอบคุณรถ รถยนต์นะแล้วทีนี้ ไม่รู้ว่าวินเหมือนจะเห็นในกระจกเปล่าแบบ เอ้ยเรียกวินดีกว่าแม่ง แม่งไม่เรียกว่าโบ๊ะละเรียกวินดีกว่าหันหันหันหลังมาแบบชะโงกหน้าแบบ พูดไม่ถูกอะแบบ เอวตัวมาทั้งตัวหันมองหน้าผมเออแล้วก็ส่ายหัว มึงส่ายหัวอะไรวะแบบ อะไรอ่ะกูขอบคุณเขานี่เขาเขาใจดีนี่เขาหยุดรถให้นี่ แล้วก็แบบ <sighs> ส่ายหัวส่ายหัวอะไรมึงส่ายหัวอะไร มึงเป็นอะไร เนี่ยที่ผมผมผมหงุดหงิดอะหงุดหงิดอะเออหงุดหงิดอะแบบอะไรมึงขับแล้วก็ห่วยแล้วแต่กูให้ดาวหนึ่งเลยมึงไม่ต้องมาขับโบนะมึงไปขับวินเหมือนเดิมมาดีแล้วเออผมก็ เออแบบ เออขอบขอบมากครับแบบพอถึงถึงบ้านก็ อืมแล้วก็เขาก็บ่นเนี่ยเนี่ยไอ้นี่ผมจำได้ขึ้นใจเลยบ่นจริงโบจากที่ผม เอ่อออกไปข้างนอกถึงบ้านผมก็ประมาณเอ่อประมาณหกหกสิบเก้าบาทผมจำได้ผมจำได้หกสิบเก้าบาท แล้วก็ พอมาถึงบ้านผมเฮ้ยหกสิบเก้าบาทเองเหรอถูกจังเลยโอ้พี่ผมขอแปดสิบได้ไหมแปดสิบพ่อมึงเนี่ย ขอพ่อมึงนะ แต่จะให้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วก็มาบ่นเนี่ยโอ้พี่ไกลก็ไกลผมขอแปดสิบได้ไหมกูโอนให้แล้ว เดินหนีเข้าบ้านเลยกูไม่สนนะเออแล้วบ่นอะไรวะแล้วแบบโอ้ไม่น่าขับโบไม่น่าขับอะไร มึงไปวินอยู่ดีแหละเออผมก็แบบอืมก็ ก็เข้าบ้านยังยังยังไม่ให้คะแนนต้องให้เขาไปก่อนเดี๋ยว ไม่รู้เหมือนกันว่าระบบเป็นไงแต่แต่ให้เขาไปก่อน พอเขาไปปุ๊บ เท่านั้นแหละ เอาไปเลยดาวเดียวแล้วก็พิมพ์แม่งเลยโอ้สะทุนหมาขับขับเร็ว รถไม่ดีอะไรสารพัด ผู้ขับไร้ไร้น้ำไร้น้ำใจไม่ใช่ไร้น้ำใจไร้มารยาท โอ้แบบใส่ยับอะแบบ แบบอืมก็ ระวังดีนะครับโบดีๆก็มีตั้งเยอะ แต่แต่โบถ้าถ้าโบนั่งใส่วินนี่โอ้มึง มึงมึงแบบ ไม่รู้ว่าผมผมเจอครั้งครั้งเดียวอ่ะผมเจอเมื่อวานอ่ะผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไงเขาแบบนั่งใส่ชุดวินขับโบก็อาจจะดีก็ได้แต่ที่ผมเจอเนี่ยไม่ดีนะ ไม่ดีนะแล้วก็ไปขอเงินเพิ่มอีกเอ้ามึงเอาไปเลย ตามนั้น ปกติผมผมนั่งโบผมผมจะให้ทิปแบบสมมติชอบมันชอบราคาหกสิบห้าบาทหรือหกสิบแปดผมก็ให้เจ็ดสิบพอดีแต่นี่มึงเอาไปเลยเป๊ะมึงไม่ต้องขอนะ ไอ้เหี้ยแล้วก็ขับไปเลย อืม พอพูดถึงเรื่องโบ โบ พวกวินไปแล้วก็มาพูดถึง พวก แท็กซี่ดีไหมเออแท็กซี่เนี่ย แท็กซี่นี่เจอประจำนะ ไม่ไอ้ที่ประจำนี่ก็คือ คนแก่ เออก็ดีผมผมชอบคนแก่แบบขับสบายชิลๆแต่คนแก่ที่ไม่อยากเจอเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังผมนั่งรถอยู่อะแบบขึ้นไปบนรถ เออบอกที่อยู่ลุงไอ้ลุงไปนี่ผมก็นั่งนี่ อ่าฟังเพลงเออชอบชอบใส่หูฟังอยู่แล้วชอบฟังเพลงไม่อยากคุยกับคนอื่นแล้วก็ฟังเพลงไปอยู่ดีลุงก็พูดมา นี่ ลูกลูกเรียน ลูกเรียนปีไหนแล้วอะผมก็บอกไปเออผม ผมเรียนปีสองขึ้นปีสามครับเออทีนี้เขาก็แบบอืมหนูเรียนคณะอะไรอ่ะเออผมอืมรู้เลยถามถามแบบนี้ผมกูเลยเอ้ยผมผมเลยแบบ <laughs> อยากตอกหน้าใช่ไหมได้ เออผมเรียนวิศวะจุฬานะครับอุ้ยวิศวะจุฬาอุ้ย เก่งเก่งเก่งนี่จริงๆไม่ได้เรียนหรอกโอ้โหมีมันมีเป็นน้ำยาอยู่แล้วเข้าจุฬาเนี่ย แต่ก็ อืมเขาบอกอืมเก่งเก่งเก่งเนี่ยลูกลูกลุงเนี่ย เพิ่งเพิ่งเรียนจบปริญญามาเนี่ยกะจะไปต่อปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยแต่ลุงไม่มี แบบ กำลังทรัพย์ส่งให้นะก็ ก็เนี่ยลุงก็ขับแค่เป็นคนขับแท็กซี่นะก็ไม่รู้จะส่งได้หรือเปล่า อืมผมก็อืมครับครับครับก็เหมือน สิ่งที่ผมจะสื่อก็คือแบบเหมือนมึงเหมือนถ้าคุณเจอคนคนแก่อะไรเงี้ยแบบนั่งแท็กซี่อะไรเงี้ยแบบเตรียมตัวเตรียมตัวได้เลยว่าต้องเล่าประวัติลูกของเขาแน่นอน เอ่อ ไม่รู้อะไม่รู้ว่าเป็นทุกคนเปล่าแต่ ในความคิดผมอะคือเหมือนเหมือนป้าข้างบ้านอะไรเงี้ยแต่นี่เปลี่ยนจากป้าข้างบ้านเป็นเป็นลุงลุงแท็กซี่อะไรเงี้ยแบบชอบเล่าผมก็ไม่ไม่ได้ว่าหรอกนะก็ ถือว่าลุงแกก็อาจจะไม่แบบไม่มีเพื่อนคุยหรือ นั่งมาทั้งวันคิดถึงลูกว่าชวนคุยก็ ราบรื่นดีแต่ก็ เหมือนลุงแกอยากจะโอ้อวดลูกตัวเองแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะผมก็ เนี่ยผมชอบเลยพวก พวกอยากชงเนี่ยชอบชงอ่ะชงแบบอุ้ยขนาดนั้นเลยเหรออุ้ยมันยากนะครับคุณลุงนี่ลูกลูกคุณลุงเรียนไปได้ไงครับเนี่ยอะไรแบบเนี้ยเออผมก็แบบ อืมชอบชอบชอบ <laughs> ชอบชอบชง ชอบชอบปั่นประสาทอืมก็ ลุงก็ทำงานสุจริตแหละเออดีดีไอ้อันนี้ดี ส่วน แท็กซี่เนี่ยเดี๋ยวเพิ่งพูดแท็กซี่ไปแต่ถ้าเป็นเรื่อง โบหรือแก๊ปเหรอ โบหรือแก๊ปนี่แทบไม่มีปัญหานะจากประสบการณ์โดยตรงผมเนี่ย เอ่อนั่งประจำแต่ส่วนมาก ถ้าใกล้จะนั่งโบถ้าไกลจะนั่ง ก็นั่งโบ <laughs> แต่ก่อนไม่ไม่ไม่แต่แต่ก่อนแต่ก่อนก็นั่งแต่ก่อนนั่งแก๊ปไงแล้วไม่รู้จักโบเพื่อนเพื่อนอยู่อยู่มาวันหนึงเพื่อนแบบเอ้ยนั่งโบดีถูกเอ้ยถูกจริงว่ะ อืมดีดีดี แก๊ปตั้งแต่วันนั้นแก๊ปก็ ไม่ไม่คุยด้วยเลยแต่ว่า สองแอปนี้ก็ดีนะแต่แค่แก๊ปมัน ทีนี้มันแพงหรือว่า หรือว่ามันแพงอยู่แล้ววะ ไม่รู้อ่ะแต่ แต่น่าจะแพงแหละผมก็เลย นั่งโบถึงแม้จะ นานก็เถอะนะ ถึงแม้ไอ้โบรถยนต์เนี่ยรอนานนะกว่าจะขับมาเนี่ยนั่งรอสิบนาที ถึงถึงบ้านผมไอ้ไอ้นี่ผมพูดถึงบ้านผมไปที่แบบสยามอะไรอย่างงี้อะไรเงี้ยผมก็ จริงๆไม่ต้อง ไม่ต้องนั่งโบ๊ทไปสยามได้นั่งรถเมล์ต่อขี้เกียจอะมัน ไม่รู้อ่ะมันรีบอ่ะแล้วแบบนัดคนอื่นไว้แล้วแบบเชื่อเฮ้ยทำไงดีวะ กูตื่นสายวะ นั่งโบ๊ทแล้วกันแป๊บเดียวถึง ก็โดนไปครับร้อยกว่าบาท แต่ก็ร้อยกว่าบาทนี่ผมก็ว่าน่าจะ พอๆกับนั่งรถเมล์แล้วก็ต่อด้วย บี ที เอส นะแต่ว่า แถวบ้านผมมีรถรถถึง เอ็ม บี เค เลยก็ เออถ้าพูดงี้เขาก็รู้ มีรถถึง เอ็ม บี เค เลยก็ มันเสียแค่แปดบาทนั่งถึงเลยแต่ว่าไม่ชอบ ไม่ใช่ไม่ชอบนะ โอ้โห กว่ากว่ารถจะมา นานๆที แล้วก็ อืม ไม่มีแล้วก็ก็ก็ดีอ่ะก็ดีแต่ ตื่นให้ทันมีรอบเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมงในรอบรถออกเนี่ย ก็ไปให้ทันแล้วกัน <laughs> ไอเราก็ตื่นไม่เคยทัน แต่ก็ ก็ก็ดีโบโบแก็บดี จากอืมเรียกว่าประสบการณ์นั่งกว่า ร้อยคัน ก็ก็ดีนะ อืมส่วนมากก็เจอแต่คนดีแหละแบบชอบ เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นเจออะไรมามั่งแต่ว่า ก็ นั่งวินดีๆนะครับดูหน้าด้วยนะครับเลือกคนแก่นะครับ อย่าไปเลือกเด็กแว้นนะครับนี่เพื่อช่วยสังคมที่ดีไว้ <laughs> ไปแล้วบาย